สวัสดีแฟนคลับฟุตบอลทุกท่านนะครับสเต็ปเจ็ดเย็ดโด้วิเคราะห์บอลในค่ำคืนวันนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลเตะกันในช่วงเวลา 3 ทุ่ม 5 นาทีนะครับ ก่อนที่จะไปพูดคุยถึงทั้งสองทีมครับต้องบอกว่าผมเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปดูทัศนคตินะครับของหลายๆคนนะครับจากนักวิเคราะห์เขาก็ให้ทัศนคตินะครับหลายๆรูปแบบมานะครับไม่ว่าจะเป็นวันนี้เนี่ยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะชนะบ้างละมีโอกาสชนะบ้างละ ลิเวอร์พูลนะครับอาจจะ กลับไปเก็บ3แต้มนะครับจากรังของแมนยูบ้างละนะครับก็หลายทัศนคตินะครับบางคนก็บอกว่าเฮ้ยเกมนี้เป็นเกมที่มันและก็สนุกแน่นอนนะครับคิดว่าน่าจะออกเสมอนะครับอ่ะไม่เป็นไรครับ จะอย่างไรก็ตามนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนิดหนึ่งนะครับ แมนยูเตรียมเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะฮะโดยทางแมนยูตอนนี้นะครับอยู่อันดับที่4ของตารางนะครับมี51แต้มครับส่วนลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่2ของตารางครับมี65คะแนนแข่งน้อยกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่1แมตช์นะครับก็คือแมตช์นี้แหละฮะแมตช์ที่เจอกับแมนยูนะครับซึ่งแน่นอนวันนี้ ทางแมนยูมีกำลังใจนะครับเพราะว่าได้เล่นในบ้านของตัวเองนะครับพร้อมกับบวกแรงสนับสนุนนะครับจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อที่จะหยุดการเก็บแต้มนะครับของลิเวอร์พูลให้ได้นะครับก็คือวันนี้รูปแบบในการลุ้นแชมป์ของลิเวอร์พูลนะครับขึ้นอยู่กับทีมแมนยูได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นแมตช์ใหญ่ในศึกวันแดงเดือดนะครับก็ ผลงานนะครับที่เจอกันในล่าสุดเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลนะครับสามารถเก็บชัยชนะจากแมนยูไนเต็ดได้นะครับทั้ง2แมตช์เลยแมตช์ก่อนหน้านั้นนะครับก็แมนยูไปเจอกับลิเวอร์พูลนะครับที่บ้านมานะครับแพ้ไป 3-1 ก่อนหน้านู้นนะฮะ 4-1 เป็นแชมเปี้ยนคัพนะครับก็ในยุคของเจเกนคล็อปนี่นะครับถือว่ามีสถิตินะครับในการเจอกันกับแมนยูที่ดีแต่ว่าตอนนี้ครับมันเปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าโค้ชคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่นะฮะต้องบอกว่าจัดจ้านในย่านนี้จริงๆครับเพราะว่าคือโอเล่กุนนาโซชาครับทำให้ ผีแดงนี่นะฮะกลับมาเล่นกันแบบสนุกสนานนะครับแล้วก็ทำสถิติในการชนะมาเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าแมนยูเนี่ยเพิ่งจะหลุดแพ้นะครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปนะครับแพ้ให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะฮะที่0-2ครับแต่จะกลับไปเยือนอีกครั้งหนึ่งนะฮะถือว่าไม่มีอะไรเสียแล้ววันนี้ลุ้นกันนิดนึงครับโดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็อาจจะได้2แข้งแนวรุกนะครับอย่างอองโตนี่มาร์กซิยาลนะครับแล้วก็เจสซี่ลินการ์ดกลับมาใช้งานอีกครั้งหลังจากที่พวกเขาเนี่ยนะครับเจ็บในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับส่วนทางด้านลิเวอร์พูลนะครับก็อาจจะพลาดใช้งาน3แข้งหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นโจโกเมสเดยันลอฟเลนครับ2คู่หูเซนเตอร์แบ็กนะครับแล้วก็ที่ลงไม่ได้อยู่แล้วก็คืออเล็กซ์ออกเลตเชมเบอร์เรนครับตอนนี้ได้ข่าวว่าหายและกลับมาซ้อมแล้วนะครับก็อาจจะไม่ลงอยู่แล้วนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะถ้าถามว่าทีมไหนจะ ชนะทีมไหนจะแพ้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องราวของโอกาสดีกว่านะครับวันนี้ถ้าเลือกเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับถ้าวัดกันที่ผลงานในช่วงลีกนะฮะโดยเฉพาะช่วงหลังๆมานี้แมนยูไนเต็ดนะครับพวกเขาดูมีโมเมนตัมนะครับที่ดีกว่าลิเวอร์พูลและเกมนี้ครับได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับภายใต้เสียงเฮของแฟนบอลตัวเองนะครับแล้วก็น่าจะวิ่งสู้ฟัดอย่างเต็มที่เพื่อที่จะล้างตาจากเกมแรกที่แพ้คาบ้านมาแบบหมดท่านะฮะแพ้คาบ้านลิเวอร์พูลมาหมดท่านะครับเกมนี้มองแล้วครับแมนยูไนเต็ดมีกำลังใจมากกว่าลิเวอร์พูลนะครับแต่ผมไม่ได้บอกนะครับว่าสกอร์จะจบที่เท่าไหร่สุดท้ายแล้วอยากให้เพื่อนๆนะครับช่วยกันคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยแล้วกันนะฮะว่าเฮ้ยสกอร์มันจะจบที่เท่าไหร่และเลือกเชียร์อะไรนะครับคิดว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับเกมนี้ เต็มที่เลยนะครับแฟนบอลทุกท่านนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์นะฮะ Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยก็แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ